สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่แปดนะครับผม สำหรับวันที่แปดนะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่สองนะครับผม สองหลุดไปนะครับผมสองหลุดไปหกก็หลุดนะครับผม เลขที่ออกนะครับผมห้าเจ็ด เป็นล่างชุดหกตัวนะครับผม แล้วก็เจ็ดเก้าเป็นล่างชุดสี่ตัวนะครับผมแล้วก็เก้าหนึ่งสาม แอดมินก็ได้อยู่เก้าเจ็ดนะครับผมต้องกลับนะครับผมทุกอย่างต้องไปกลับนะครับผมแอดมินก็เน้นให้อยู่นะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับผมแอดมินไม่ได้จับห้านะครับผม ก็เข้าเฉพาะเก้านะครับผมและก็หนึ่ง แอดมินจับผิดตัวนะครับผม ถ้าจับได้ห้าได้เก้าได้หนึ่งก็เข้าเต็มๆเลยนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สิบเอ็ดนะครับผม สำหรับวันที่สิบเอ็ดนะครับผมเลขในตารางนะครับผมจะมีห้ามีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่ มีเจ็ดนะครับผม แอดมินก็จะจับอยู่ที่ ห้านะครับผม มีห้า มีสามและก็เจ็ดนะครับผม สำหรับเด่นห้านะครับผม ห้าก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด แอดมินจะให้กันอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมคือห้าสี่นะครับผม ถ้าชอบก็ตามนะครับผม สำหรับสามนะครับผม สามก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สามสี่ แล้วก็สามเจ็ดนะครับผม สำหรับเจ็ด เจ็ดก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดแปดนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ล เบิ้ลก็จะมีห้าห้านะครับผม สามสาม แล้วก็เจ็ดเจ็ด สำหรับชุดสามตัวนะครับผมก็จะมีสี่เจ็ดสอง เก้าสามสี่ แอดมินก็จะจับในตารางด้วยนะครับผม ชุดในตารางนะครับผม สี่สองหนึ่ง สำหรับสี่สองหนึ่งคือเลขในตารางนะครับผม หนึ่งห้าสอง แล้วก็เป็นห้าสามเจ็ดนะครับผม แอดมินก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่สิบ เอ็ดกรกฎาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม เป็นสูตรเลขลับสายด่วนนะครับผม สำหรับเม็ดเดียวนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ห้านะครับผมสำหรับเม็ดเดียว ถ้าชอบก็ตามนะครับผม สำหรับเด่นห้านะครับผมแอดมินเจาะให้ห้าหนึ่ง ห้าสาม สำหรับห้าสองก็ต้องรองนะครับผม ห้าสี่คือตัวกันนะครับผม สำหรับสามนะครับผมสามก็จะมีสาม สอง สาม สี่คือตัวเน้นเลยนะครับผมสำหรับสาม สี่นะครับผม สาม เจ็ดก็ต้องรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผม สำหรับเจ็ดนะครับผมเจ็ดก็จะมีเจ็ด สี่ เจ็ด สองสำหรับเจ็ด หนึ่งก็ต้องรองนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมก็จะมีห้า ห้า เจ็ด เจ็ด สำหรับชุดสามตัวนะครับผมก็จะมีเก้า สาม สี่ สี่ สอง หนึ่งและก็ห้า สาม เจ็ดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ